เราจะทำอย่างไรในการลงทุนในตลาดอนุพันธ์หรือ TFEX ให้ได้ผลตอบแทนที่ดีและยั่งยืน ทั้งๆที่ตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนสูง รวมไปถึงมีความเสี่ยงที่สูงกว่าตลาดทุนโดยทั่วไป ขอเชิญชวนมาเรียนคอร์สออนไลน์การลงทุนใน TFEX อย่างชาญฉลาดกับผมปิงประกิตสิริวัฒนเกตุ ผู้อำนวยการอาวุโสบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ อดีตผมเคยทำงานให้กับบริษัทหลักทรัพย์กสิกร แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสในฐานะนักวิเคราะห์ และก็นักกลยุทธ์ จุดเด่นของคอร์สนี้เราจะเน้นไปที่การวิเคราะห์ในส่วนของการลงทุนในอนุพันธ์เนี่ยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ยังมีส่วนของการใช้ Basis Strategy การใช้ Spread Trading นะครับ การใช้ในเรื่องของ Volume Analysis รวมไปถึงนะฮะเราอาจจะมีประยุกต์ใช้ในเรื่องของ Single Stock Future การทำความเข้าใจ Block Trade เรื่องของ Pair Trade อีก คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลากับ SkillLane ได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น